มีใครเคยกินขนมจีนร้านนี้บ้าง มีคนพามาลองบอกว่าเป็นร้านเด็ดของชาวบางใหญ่ แนะนำให้ลองขนมจีนน้ำยาปูกับน้ำยากะทิ น้ำยาปูของที่ร้านรสชาติถึงเครื่องแกงเผ็ดหอมเครื่องเทศ ส่วนน้ำยากะทิก็อร่อยกลมกล่อมไม่แพ้กันเขามีหลายอย่างเลย ขายเป็นชุดนะชุดละ ห้าสิบ บาทก็จะได้ขนมจีนมาสองจับแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีโซนให้เราคีบผักได้เอง สายกินผักคลุกขนมจีนแบบเราก็จัดไปเลยจ้ะผักจุกๆ แล้วแนะนำเลยนะให้ใส่ตัวผักดองของที่ร้านด้วยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ คีบยังไม่หยุดนี่แทบจะไม่เห็นขนมจีนในจานแล้ว อย่างใบแมงลักที่ใส่ขนมจีนชอบมากถ้าใครยังไม่เคยกินผักบุ้งลวกใส่ในขนมจีนน้ำยากะทินะแนะนำให้ลองเลยอ่ะและนี่ก็คือผักคลุกขนมจีนน้ำยาหายไปไหนหมดแล้วนี่ปูของที่นี่รสชาติจะออกเผ็ดๆหน่อยนะทุกคนแต่บอกเลยว่ารสชาติถึงเครื่องแกงจริงๆ
แล้ว น้ำยา แต่
ส่วนสายน้ำยากะทิแบบเราบอกเลยว่าลูกชิ้นเขาดีมาก น้ำยากะทิก็เข้มข้นรสชาติเผ็ดกำลังดี ใครชอบกินขนมจีนอยากให้มาลองแวะดู ร้านเขาขายมานานแล้วนะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ตรงโซนตลาดด้านหน้าข้างๆ Index Mall เหมือนว่าเขาเพิ่งจะจัดสรรพื้นที่ใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนิดนึง
อืม จะนิ่มมาก อร่อย
เอาเป็นว่าใครผ่านมาช้อปปิ้งแถวนี้ก็แวะมาลองกันนะ แล้วอย่าลืมสั่งทีเด็ดขนมจีนน้ำยาปูกับน้ำยากะทิ ร้านเขาชื่อขนมจีนอยุธยา เห็นเขาว่าบางวันมีข้าวแกงขายด้วย ร้านเปิดประมาณช่วงเย็นๆถึงค่ำ